สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้มาพบกับลูกเต๋านะ โอ้โห ไม่บอกไม่กล่าวกันซะเลย ลูกค้าหายหมดมั้ง <laughs> ยังไม่มีคนเข้ามาหรอก อ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอ้โห เป้า ถ่ายเห็นเป้า
ไอลั่น
อะไรลั่น ไอโอ๊ต โอเค
ไม่เกี่ยวนะ
ชุบชุบชุบ วันนี้นะคะมาพบกับลูกเต๋านะคะ พร้อมกับรถตู้ คอมพิวเตอร์เบาะ4แถว ทะเบียนนี้เลยนะคะ Toyota Commuter ปี 2017 รถเข้าใหม่ ทะเบียนนี้เลย 768 ใครอยากได้แคปเล่มไว้ แป๊บหนึ่งเอาให้กล้าเลย แป๊บหนึ่งนะคะ น้องไม้เอาให้กล้าถือให้กล้าถือไว้ เดี๋ยวพี่เต๋าบอก โอเค คันนี้นะคะ ใครที่หารถไปวิ่งรับส่งนักเรียน หารถไปวิ่งทัวร์ทำทัวร์หรือแม้แต่ใครที่จะเอาไปทำป้ายฟ้าใหญ่ ป้ายเหลือง ป้ายสาธารณะทำได้นะคะ วันนี้นะคะ เต๋ามีโปรโมชั่นเด็ดๆมาให้นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนยาวสุด 84 เดือน จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนยาวสุด 84 เดือน เอาไปวิ่งป้ายเหลือง เอาไปวิ่งป้ายสาธารณะ เอาไปทำป้ายฟ้าใหญ่นะ ตอนนี้ภาคใต้นะคะ เต่าต้องระบุเลยว่าเป็นภาคใต้ เราจะรู้เลยนะว่าตอนนี้รถตู้ใครเอาไปทำอะไรบ้าง ภาคไหนเขาเอาไปทำอะไร ถ้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ภาคอีสานบ้านเต่าเนี่ยเขาจะเอาไปวิ่งล่อง หรือวิ่งรับส่งนักเรียน เพราะว่าเขาจะ ยกเลิกนะคะ ยกเลิกรถเก่า จะเอารถใหม่เลยอย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนใหญ่คนจะไปทำรถวิ่งล่อง แล้วก็ทำวิ่งส่งนักเรียน ส่วนภาคใต้เขาก็จะเอาไปวิ่งป้ายสาธารณะ หรือเอาไปทำป้าย 36 ป้าย 30 นะคะ ป้ายที่ไม่ประจำทาง รับจ้างไม่ประจำทาง ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่รถป้ายฟ้าแบบนี้นะคะฮอนฮูกถอฐาน เป็นป้ายส่วนบุคคล ไม่สามารถไปรับส่งไม่สามารถไป รับส่งผู้โดยสาร หรือว่าเอาไปวิ่งงานได้นะคะ ยกเว้นเราเอาไปทำอะไรคะทำบุคคลได้วิ่งบุคคลได้ใช้ในครอบครัวนะคะ แต่คนที่เอาไปวิ่งไปทำ วิ่งไม่ประจำทาง รับส่งไม่ประจำทาง อันนั้นเอาไปทำได้เลย รับจ้างได้เลยนะคะ โดยทำป้าย 36 นะคะ ตอนนี้ภาคใต้ เขาชัดเจนกับเรื่องพวกนี้มาก ฉะนั้นคนเลยหารถไปทำป้าย 30 นะคะ ไปทำป้าย 30 ไปทำป้าย 36 นะคะ แต่ตัวนี้เอาไปก็ต้องแต่ง VIP เพิ่มเนาะอ่ะเต่าให้ทางออกสำหรับคนที่อยากได้รถ VIP ซื้อรุ่นนี้เป็นตัว Commuter ปี 2017 ถ้ารอได้ ซื้อแบบ VIP ก็ได้ เราจะมีราคาแบบ VIP ตอนนี้ราคาแต่ราคาไม่ VIP ราคาไม่ได้แต่ง อยู่ที่ 769,000 บาทค่ะ 769,000 บาท เบาะ4แถว เอาแบบเดิมๆไป เบาะ4แถวจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 14,000 บาท ผ่อน 14,000 บาท เบาะ4แถวสภาพเดิมๆปี 2017 ใหม่นะคะ ไม่แค่ 160,000 โลเท่านั้นเอง ไม่เพียงแค่ 160,000 โลเท่านั้นเอง เดี๋ยวจะพามาดูภายใน ซื้อแบบเดิมๆ ราคานี้จัดเต็มฟรีดาวน์หรือว่าจัดเกินได้นะคะ ลูกค้าจะจัดเกินก็ได้นะ ถ้าเครดิตดีเต่าจัดเกินให้ได้เลยนะ คันนี้นะคะ ปูพื้นมาเรียบร้อย เบาะ4แถวนี่ เบาะ4แถวเป็นเบาะเดิมเลย เบาะ4แถวเป็นเบาะสีดำเบาะเดิมนะคะคันนี้ นี่นะคะ 1 2 3 4 วิ่งนักเรียนได้ รับส่งคนงานได้ รับส่งพนักงานได้ หรือแม้แต่เอาไปวิ่งล่องนะคะ รับส่งคนตามจุดต่างๆ เขาเรียกว่าวิ่งล่อง อันนั้นคือวิ่งผีแอบวิ่งได้ ถ้าเป็นป้ายฟ้าธรรมดานะคะเขาก็แอบวิ่งกันทั้งนั้นแหละ เนาะอันนี้แอบวิ่งกันทั้งนั้นแหละบอกเลยนะ แต่ถ้าเอาไปวิ่งพวกสาธารณะวิ่ง 30 เอาไปเปลี่ยนป้ายนะคะ อันนั้นคือก็ต้องไปเสียภาษีแล้วก็ไปจดทะเบียนเปลี่ยนป้ายเตาก็ทำให้ได้นะ หรือใครจะซื้อสภาพเดิมๆ อยากให้เราแต่ง VIP ให้นะคะ ซื้อราคาเดิมๆ หรือซื้อราคา VIP มันจะมีแยก 2 ราคานะ อันนี้คือราคาเดิมๆ 769,000 บาท ถ้า VIP จะอยู่ที่ 800,000 กว่า สามารถเลือกเบาะเลือกชุด แต่งเลือกหลังคาได้ จะมีแต่งสเกิร์ตนะคะ VIP จะมีแต่งสเกิร์ต <laughs> ไม่ถึงค่ะ <laughs> VIP จะมีแต่งสเกิร์ต VIP จะมีแต่งภายในอะไรบ้าง VIP จะมีแต่งเบาะภายใน เลือกเลยค่ะว่าจะเอาเบาะ3แถวหรือ4แถว VIP จะมีแต่งหลังคา ขอลูกค้ารอได้ ขอลูกค้ารอได้จัดไฟแนนซ์ผ่านจ่ายดาวไว้ก่อน จ่ายดาวเท่าไหร่จ่ายดาวไว้ก่อนเราไปทำ VIP ให้ VIP เสร็จทำไงคะจัดส่งให้ถึงบ้านเลย คุณเลือกมาว่าจะเอาเบาะสีอะไรเอาเบาะแบบไหนเพดานสีอะไรนะคะเดี๋ยวจัดให้ VIP จัดให้แบบ VIP เลยน้องก้าไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่เต๋าโทรหา จัดแบบ VIP เลยนะคะอันนี้คือจัดแบบเดิมๆจัดเต็มฟรีดาวได้นะคะอ่ะลูกค้าอยากได้สภาพเดิมหรือสภาพ VIP เลือกได้เลยค่ะ นะ อยากได้สภาพเดิมหรือสภาพ VIP เลือกได้เลย อย่างที่เต๋าบอก VIP แต่งสเกิร์ตรอบคัน เครื่องเสียง เพดาน เบาะ คอนโซล ได้ครบหมดอะไรที่เรียกว่า VIP เลือกสีเบาะได้เลือกภายในได้นะคะ พร้อมทีวีแล้วก็จอ Android ครบเซต คันนี้นะคะเป็นรถบริษัทนะคะคันนี้เป็นรถบริษัทมีประมาณ 7-8 คันลูกค้าเลือกได้ ปี 2017 ไมล์ 160,000 คันนี้อยู่ที่ 769,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน 84 งวดอยู่ที่ 14,000 บาท ราคานี้ถ้าลูกค้าเพิ่ม VIP ขึ้นมาอีกราคาหนึ่งนะคะ อันนี้คือราคาเดิมๆ เนาะอ่ะรถสวยเดิมบางทั้งคันค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีชนเบา การันตีการเฉี่ยวชน ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีแน่นอน คันนี้ทะเบียน 768 ยางใหม่สภาพสวยภายในสวย นี่ไมล์ 168,000 โล ไมล์ 168,000 โล บางคนบอกไปซื้อรถตู้ทำไมฉันต้องใช้เงินดาวน์เยอะนะ มาที่กฤษฎากู๊ดคาร์จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ผ่อนได้นานสุด 84 เดือน ผ่อนได้นานสุด 84 เดือนอุ้ยถูกมากๆนะคะ ถูกมากๆนะคะ หรือจะซื้อแบบ VIP นะคะ ลูกค้าซื้อแบบ VIP จัดแบบ VIP ได้ จัดได้เท่าไหร่ สมมุติคันนี้ตั้งอยู่ 769 ไม่ต้องสมมุติราคา 769 ลูกค้าจัดไปที่ 800,000 ถามว่าจัดได้ไหมจัดได้ค่ะ ตามเครดิตถ้าลูกค้าเครดิตดี จัดได้ 800,000 ลูกค้าซื้อในราคาเครดิตดี จัดไฟแนนซ์ไปแล้ว ไปแต่ง VIP แต่ง VIP เสร็จลูกค้าอยู่ที่บ้านเดี๋ยวจัดส่งให้ที่บ้านเลย เลือกหลังคา เลือกเบาะเลือกภายในได้นะคะ เลือกหลังคาเลือกเบาะเลือกภายในได้ว่าอยากได้สีอะไรนะคะอ่ะมาดูตัวถังกัน รถตู้ที่นี่บอดี้สวยทุกคันค่ะ บอดี้สวยเดิมทุกคันค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ การันตีหน้าเดิมหลังเดิม รถไม่มีชน สภาพเครื่องตัวถังเดิมๆนี่ เดิมเลยนี่ถ่ายโชว์ไปเลย โชว์ไปเลยของเราดีมีคุณภาพ โชว์ไปเลยค่ะ นะ ไม่มีรอยงัดรอยแงะรอยแกะรอยถลอกนะคะ ไม่มีรอยงัดรอยแงะแน่นอน เพราะว่ารถเราเดิมทั้งคัน คันนี้เอาไปนี่มีตัวไฟนี่ให้ด้วยนะคะ แต่งไฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าซื้อไปนะคะ พร้อมใช้งานได้เลย ซื้อแบบเดิมๆราคา 769,000 บาท ไปวิ่งรับส่งนักเรียน ไปวิ่งล่องวิ่งทัวร์ไปวิ่ง ถ้าวิ่งทัวร์อาจจะได้ราคาน้อยนะ อันนี้เต่าแนะนำวิ่งทัวร์ให้ซื้อรถที่มันเป็น VIP นะ หรือว่าไปวิ่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปวิ่งรับส่งพนักงานเขาจะต้องใช้รถปี 2017 ขึ้นรับส่งพนักงานตามโรงงานนะคะหรือว่าบางคนสามารถใช้ปีต่ำกว่านี้ได้ก็คือใช้ตัวนี้ได้ซื้อแบบเดิมๆไปพนักงานนั่งได้หลายคนเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพามาดูตัวถังเครื่องมาดูตัวเครื่องนะ มาดูตัวเครื่องว่าตัวเครื่องคันนี้เข้ามาใหม่มาเปิดดูพร้อมกันเลยเราจะเห็นสดๆพร้อมกันเลย อ่ะ นี่น้องหนูโอ้โหเครื่องสวยมาก เครื่องสวยมากค่ะคันนี้ยังไม่เคยล้างห้องเครื่องดูรอยสียังแต้มอยู่ทุกจุดเลยนี่คือสีเดิมจากศูนย์เลยนะอันนี้คือรอยแต้มจากศูนย์ถ้าอันนี้ไม่มีรอยแต้มแสดงว่าเขาเคยเปลี่ยนท่อมาแล้วนะอ่ะสังเกตง่ายๆตัวนี้ถ้าไม่มียางรัดไม่มีสีแต้มตรงนี้แสดงว่าเคยเปลี่ยนไอตัวรัดตัวท่อมาแล้วนะสีที่แต้มเนี่ยก็คือทุกจุดคือสีเดิมที่แต้มมาจากโรงงานนี่ ถ้ารถคันนั้นไม่มีสีแต้มแบบนี้นะคะลูกค้าให้คาดคะเนไปเลยว่ารถคันนั้นเคยเปลี่ยนอะไรมาแล้วนะคะอาจจะเคยเปลี่ยนซีลเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรในตัวอะไหล่เครื่องนะคะแม้แต่ตัวจุกวัดน้ำมันนะคะนี่ยังมีสีแต้มเลยนะฉะนั้นใครที่ซื้อรถนะคะดูไม่เป็นมาดูที่นี่ได้เลยนะคะรอยแต้มสีไม่ได้มาแต้มเองนะอันนี้คือจากศูนย์เลยเนาะสภาพเครื่องเดิมแล้วก็ไม่เยิ้มด้วยสภาพเครื่องยังใหม่อยู่ปี 2017 นะคะคันนี้รถสวยจริงคันนี้รถสวยจริงใครได้ไปถือว่าโชคดีนะคะอ่ะ หรือใครอยากจะได้แบบนี้สภาพเดิมๆแบบนี้เลยจะเอาไปแต่งเองนะคะก็ราคา 769,000 บาทผ่อนอยู่ที่ 14,000 บาทราคานี้เต๋าบอกเลยนะคะว่าที่อื่นเต๋าไม่รู้ตั้งเท่าไหร่นะบางคนเขาไปดู VIP ก็มี 8-9 แสนแล้วนะคะแต่คันนี้สภาพเดิมๆตัวถังเดิมบอดี้เดิมรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วมนี่ประตูเดิมนะทุกอย่างเดิมหมดในนี้นะคะแอร์เย็นเพลงเพราะเช็คให้ก่อนออกนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วงล่างแอร์นะคะเช็คให้ก่อนออกแน่นอนนะคะใครสนใจนะคะ Toyota Commuter ปี 2017 คันนี้ ติดต่อ 0811550400 0811550400 ทะเบียนเลขนี้ให้เลยค่ะ 768 ทะเบียนเลขนี้ให้ไปเลย 768 Member add ไลน์ลูกเต๋านะคะสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไม่ว่าจะเป็น LINE Member add ไลน์ขึ้นมาเลยนะคะ ทักไลน์เข้ามาปรึกษาการออกรถอยากได้รถรุ่นไหนหรือจะเอารถไปวิ่งอะไรนะคะปรึกษาการออกรถเอกสารไม่แน่น เคยทำงานมาแล้ว2เดือน3เดือน4เดือนนะคะปรึกษากันได้นะทุกช่องทางมีทางออกทุกปัญหามีทางออกนะคะเดี๋ยวเต๋าช่วยนะคะช่วยในการหาทางออกเพื่อให้ลูกค้าได้รถไปวิ่งงานได้รถไปรับจ้างนะคะ ราคานี้ 769,000 บาทบอกเลยว่าไม่มีแล้วไม่มีแล้วล็อตนี้คือมีแค่6คันล็อตนี้คือมีมาหมดหมดคือหมดนะ มันจะมี 2 ราคานะคะ ลูกค้าขาไมล์200,000 กว่าโล คันนั้นจะราคา 759 ตัวนี้ไมล์160,000ราคาจะอยู่ที่ 769 นะ ใครมาดูก่อนได้ไมล์น้อยไมล์น้อยไม่ถึง 200,000 โลไมล์มี 2คันเท่านั้นไมล์ไม่ถึง 200,000 โลนะ มาก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลือกก่อนนะคะ หรือว่าใครจะซื้อเดิมๆจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้ว อยากได้เป็น VIP นะ บวก VIP เข้าไปนะคะ ลูกค้ารอประมาณ 2 อาทิตย์ แต่ง VIP เสร็จเดี๋ยวส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยเนาะใครสนใจรถยนต์มือสองอย่าลืมติดต่อลูกเต๋า 0811550400 ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ ไม่ว่าจะเป็นรถเวนทูรี่แบบนี้ก็ได้ สวยๆ แบบนี้น้องนุ เวนทูรี่ก็มีนะเบนซินก็มีเข้ามาใหม่ราคา 699 เนาะหรือว่าใครกำลังมองหารถที่จะไปทำมาหากินอย่างตู้เตี้ย หรือตู้ด้านนั้นจะเป็นมี VIP เนี่ยรถเยอะมาก ขอบอกเลยว่ารถเยอะจริงๆนะคะ ใครสนใจรถยนต์อยากปรึกษาการออกรถติดต่อเซลล์ลูกเต๋า 0811550400 นะ 0811550400 สำหรับคันนี้วันนี้นะคะ Toyota Commuter เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา ปี 2017 ราคา 769,000 บาท เบาะเดิม 4 แถวสภาพสวยกิฟไมล์เพียงแค่ 168,000 โลอ่ะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะคะ ใครที่สนใจก็คอมเมนต์ลงไปได้นะคะ คอมเมนต์ย้อนหลังได้เลย เราจะมีแอดมินตอบแชทอยู่นะคะ ใครที่สนใจจริงๆนะคะ ทักไปเลย คอมเมนต์ไปเลยนะคะ เราจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินตอบ หรือว่าอยากจะขอเบอร์เซลล์ย้อนหลังสามารถดูข้างบนได้เลยนะคะ เบอร์พนักงานขายนะคะ หรือเบอร์เจ้าหน้าที่นะคะ สนใจรถยนต์มือสองติดต่อโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เต่าลาไปก่อนเนาะ คันนี้แคปไว้เลย ทะเบียนนี้ 768 แคปไว้เลย อยากได้รถต้องได้รถสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ